จะหยุดช่ำกี่โมงแล้วแม่เอ๋ยนะคะคุณผู้ชมสาวถ้ำไม่แตกอีกแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมมาจัดกันที่เกมสาวถ้ำตัวตึงตัวเดิมนะคะตัวเกมเดิมเลยนะคะคุณผู้ชมมาทุนสามพันเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงรับชมคลิปเพื่อความสนุกนะคะทอนั่นทอนั่นทอนั่นละทอนั่นละนะคะจัดไปเลยนะคะสำหรับงบ สามพัน เชื่อไหมว่าโทษชีวิตอีบัวนะคะคุณผู้ชมก็คือหนึ่ง สอง สามก็คือเปิดทุนหลักร้อยไม่แตกนะคะคุณผู้ชมพอจบที่ทุน สามพัน โมแมนจบทุนร้อยแต่พันไม่ติดนะคะเป็นงงบอสาวเป็นงงบอสาวจัดไปค่ะสามสิบหมุน จัดเอา เอา เอา คุณพระช่วยกดทีเดียวเข้าฟรีกูจะหัวปวดหัวจะปวดหัวจะปวดหัวจะปวดอีช้อยเอ้ย หัวจะปวดอีช้อยเอ้ยนะคะคุณผู้ชม โอ้โหจะแตกกี่โมงจะทำกี่โมงเธอ เอาฟรีแรกนะคะหมุนแรกส่วนมากไม่แตกนะจ๊ะส่วนมากเลยนะคะที่จะเจอมานะ ไหลเคไหลเอไหลเขียวมาให้หมด มาค่ะ มาอีก จะหยุดทำกี่โมง นี่ไงล่ะเจกับสิบก็ไม่มา จะหยุดทำกี่โมงเธอ ยังไงกดทีเดียวเข้าฟรีแตกมาเบ็ดสิบแปดสิบสี่บาทหัวจะปวดเลยค่ะคุณผู้ชมเคยเจอกันไหมเชื่อแหละว่าหลายๆคนเคยเจอแบบนี้นะคะทรงซอทรงเสียทรงเอเทปูนก็มาค่ะ น้ำโคกมันแซ่บจังนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมทรงเอทีนะคะใครที่อยากเข้ากลุ่มสมทรง เอฟ ซี แบนนะคะก็สามารถกดดูด้านล่างใต้เกมได้เลยนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ โอ้โหลุ้นอีกแล้วเธอโบ๊ะบ้าถึงถึงไป จัดไปเอเซโบสอืม ขอเถอะขอที อืม ให้มันได้อย่างนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะมีเกมอะไรที่เพื่อนๆเล่นแล้วแตกกันบ้างในช่วงเช้าๆนะคะแนะนำเกมกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวคอนเทนต์นะคะในสัปดาห์หน้าน้ำจะกลับมาเล่นหนักๆใส่หนักจัดเต็มให้ดูเหมือนเดิมนะคะสำหรับคอนเทนต์เพื่อนๆนะนะนะคะ นะคะขอกันเข้ามานะคะถ้าเล่นแตกหนึ่งเท่าจัดไปกระตังสดค่ะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวจะกลับมาเล่นคอนเทนต์นี้เหมือนเดิมนะคะโอโจด้วยเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะโอโจด้วยอืมโอโจด้วยจ้า จะหยุดช่ำกี่โมง มาสามสิบหมุนเหมือนเดิม จัดไปค่ะ มาอีกสิบเขียวได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น อืมไหลเคมาดอกนี้จังหวะหน้าแดง โอ้โหลงมาแถวสองเซยนะคะ ลงมาแถวสองเซย จะติดก็ติด จะแตกก็แตกมาเถอะ ได้หมดค่ะไหลเค มีตัวต่อไหม มีตัวต่อไหม ถ้าไม่มีแล้วจะยังไง ยังไง เขียวสองติดมาลูก จำปีจำปา อย่าบอกนะว่าเข้าฟรีเดียวแล้วหายเข้ากลีบเมฆไปเลย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อะไรมา โอ้ย มือนี่ มือดีสีอมุตโซไก่ปูโอเกิน เอาสวัสดแม่อันเกินหมดก่อน บ่ได้ดิ บ่ได้ดี บ่ได้ดี เขียว มาเว้ย มาเว้ย เพื่อนรัก เอาเว้ย ไล่เบ็ดเลยนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะคะ ไล่เบ็ดไปค่ะ สูตรไล่เบ็ดคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมเบ็ดละ สามสิบหมุนเหมือนเดิม จะแตกเข้าไปหลายๆแล้วก็จมว่าเจ้าของอ้วน จะแตกเข้าไปนะคะ นี่แน่ คอมโบคูณสาม รายจ่ายน้อยเยอะเลยนะคะ คุณผู้ชมไม่ใช่น้อยไปนิดนะ รายจ่ายเยอะเลยแหละนะคะ ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี นี่แน่ นี่แน่ อันนี้แน่ นี่แน่ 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 อันนี้แน่ นี่แน่ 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 เฮ้ย โอ้โหสิบก็มาก็ได้นะคะ จะฉ่ำกี่โมงลูก จะเข้าฟรีฉ่ำๆกี่โมง ยังไงสาว ไหลคิวมีไหม ได้แค่คูณสี่นะคะ คูณให้แค่นี้แหละไอเวนน้ำม่วงมาปะล่ะ พกเมียมาด้วยเหรอพี่เออ พกเมียมาด้วยเหรอพี่ แม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคาถานารุโตะยังไงลูก ยังไงลูก ยังไงจะช่ำกี่นี่ไงล่ะ เบ็ดสี่สิบมาแล้วค่ะคุณผู้ชม หมุนแรกเข้าฟรีแตกแปดสิบสี่รอบนี้เบ็ดสี่สิบมึง สิเป็นแนวใดสาวถ้ำ เอาละวะ เอาละเว้ย เอาละวะ มาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เคเดแบงโอ้โหจะทำกี่โมงเคมาลูก สองพันสี่ขยี้ใจ นี่ไงล่ะไหลวายดอกนี้ลั่นลั่นไปเต็มกระดานคิวมาทุกคน คิวมา คิวมา นี่ไงล่ะ ไหลต่อมาอีกฮึด โอ้โหเดี๋ยวลงก็ได้เนี่ย ฟรีเบ็ดสี่สิบสี่พันหกค่ะ คุณผู้ชมทำแล้วค่ะ ทำแล้วค่ะ เออ ให้มันได้อย่างนี้หน่อย สวย เคมาอีก เคมาอีก โอ้โห ได้อีกห้าพันไป ทุนสามพันนะ อีส้มปรีดอีส้มปล่อย อีส้มปรีดอีส้มปล่อย สวยอยู่ อ่ะต่อค่ะต่อค่ะเป็นห้าสิบละกันนะเธอ มาค่ะคุณผู้ชมอีกสามสิบหมุนจัดไปค่ะ ขึ้นมาสี่พันบวกแล้วนะ ไหลหมื่นจบเจ้าค่ะ คุณผู้ชมได้เจ็ดพันเติมแรกอย่างน้อยก็เปิดสวยค่ะ จะทำกี่โมงน้ำอือหืออือหือ เขียวมา โอ้โห มาเหอะพี่ มาวัดใจเบ็ดร้อยสูสี่ค่ะ คุณผู้ชมรอบนี้รอดหรือไม่เบ็ดร้อยไปเลย จะช่ำกี่โมงลูกขออีกหนึ่งปีจบเจ้านะคะ ขึ้นหมื่นได้น้ำหยุดทันที นี่ไงล่ะ เขียวเต็มกระดานมาเถอะ มาเถอะ นี่ล่ะหน้าม่วงไหลต่อดอกนี้ เอา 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 ติดมา ติดมา อย่าดื้อ ลานและนาลีนำพึงลำไพมาค่ะ คุณผู้ชม ปีนี้ขอได้สักหมื่นเลิกเลย แสนก็ได้อะ เป็ดร้อยจัดไป อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะเธอ อย่าบอกนะเธอ เขียวหนึ่งติดมาเคสองลั่น โอ้โห ลั่นลั่นหน่อยพี่ เบ็ดร้อยแตกแค่นี้รอ เอาทำจริง เขียว อือ โอ้โห มีตัวไหลต่อไหมเค โอ้โห อุ้ยได้อยู่คุณผู้ชมเคสาม อือเขียวหนึ่ง เขียวหนึ่ง อือขอเขียวหนึ่งแบบวันเจ็บหน่อยไม่ได้หรอ ขึ้นหมื่นไหม ขึ้นหมื่นไหม เอาให้ถึง เอาให้ถึง อุ้ยแต่หน้าทองลายออกบ่อยนะ คุณผู้ชม หน้าทองลายออกบ่อยมาก ไหลมาหมื่น อุ้ย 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 ไปโทรมาเนาะ โอ้มาหายสิแตกยังยำนี่บรูเลียงอีกแล้ว อ่ะ จบเจ้าค่ะ คุณผู้ชมนะคะ วันนี้ สิบสอง นาทีนะคะ ไล่มาได้จนบวกทั้งหมดนะคะ ก็คือ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน ก็เอาแล้วค่ะ คุณผู้ชม เจ็ดพัน ก็เอาแล้วเธอนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจบเลยนะคะ สำหรับเกมนี้วันนี้สาวทำตัวตึงลูกรักชำแล้วชำอีกนะคะ บวกมา เจ็ดพัน อุ๊ย แปดพัน จบเจ้าเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ จบเจ้านะคะ คุณผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ใครที่อยากจัดตามนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ชำแล้วจ้า